Please fasten your seatbelt and get ready for your honeymoon trip.
เอาละครับวันนี้ครับเราจะไปที่ไหนกัน
เราจะไปพระรามเก้า
ไปทำไมอะเราจะไปบางนะครับ
บางอะไร
บางระจันคุย
ไปด้วยกันนะนะไหนไม่สำคัญละละไหล
ให้เรามานั่งเล่น
just for fun
น่ารัก
เอาละครับตอนนี้เรามาถึง
ใช่ค่ะ เรามาถึง
เขินนะไม่กล้าพูด
เป็นเหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรสัส
เอาละครับวันนี้เรามาถึงคลองบางหลวงแล้วนะครับครัวคุณอ๋อย
ร้อนมาก
นะ สุด
มึงมันมีที่ให้อาหารปลาด้วย
ๆจะให้ปะ10 บาท
เป็นมาเฟียมากเลยอ่ะเราแต่งชุดขาวเหมือนกันเลย ตั้งไว้นี่นะ
ขออนุญาตเก็บเงินเลยนะคะ100 บาท
ได้ครับ
วิ่งวนมากเลย
นี่อร่อยกว่า
ชูกล้อง
นะนะไหนไม่สำคัญละละไหล
ไปทานกัน
โอเค
แค่มีเธอก็พอ Just I let it flow เดินชมเมืองกินเจลาโต้ Making love make it slow like honey We got a little sunshine a little bit of white wine a little bit of you.
เฮ้ยเวฟ
เทเลยได้ปะ มึงให้ด้วยดิ
อ้าว
โอ้ fuck
สุดท้ายเก็บหมด
เขาจะถ่าย
กูทำอะไรต่อ กูอยู่ไหนอะไม่มีเคสโทรศัพท์
กระจกน่ารักจัง
เติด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 
เหี้ย ถ้ากูใส่เกี๊ยวใส่อย่างนั้นไม่ไหวอะ
เติดเติดเติด เติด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  เราต้องไปที่เคาน์เตอร์กัน แล้วก็
ไปทำอะไร ไม่น่ารักมากเลยอะถาดรอง แต่เราคงไม่มีความสามารถในการวาดขนาดนั้น ทำไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า มึงบอกว่าโอเคครับโอเคครับ
เราจะลองซุยแล้วกันดูเราไปเจอกับอันที่เสร็จแล้วเลยกูไม่ถ่ายวิธีทำด้วยกูจะอยู่กับแฟนอ่ะ
ขอโทษด้วยครับถ้าระวานไปแสดงความรักไปติดที่กล้องใคร ก็คนมันรักก็คนมันหลงจะให้เราทำอย่างไร วอนคนฟังอย่าเพิ่งเคว้งของมาด่าก็ได้แต่อย่าแรงมากนะไม่ต้องอิจฉาเพราะเรายังอิจฉาตัวเองเลย
เอาละครับท่านผู้ดูครับเมื่อกี้เกิดการช็อต
ก็คือฟังนะที่มึงทำอ่ะคือมัน อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยคือมันเป็นดีไซน์ไงก็แบบมันคือความหมายของแต่ละอันที่ใส่เข้าไป
ไม่เอาให้มันไอ้นั่นไว้ฟังก์ชันมึงดูของกู
เอาละครับตอนนี้เราทำสร้อยเสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะมาวาดรูปกันนะครับคิดก่อนว่าตัดไงหรือว่ามันคือแบบ ตั้งแล้วเราก็แบบดีดนิ้วให้มันเป็นทำแบบ ทำท่าดีดนิ้วทำท่าดีดนิ้ว แล้วเราก็ดีด ตั้งสองสาม เป็นไงล่ะเท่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 เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือ แต้ม ตรงเนี้ยนะ <laughs> คุณใหญ่กว่า ระบาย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 
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เศษทิชชู่
เอาให้เห็นแบบว่าทุกซอก
เอาล่ะเอาเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ตรงกลางมั้งเลยวะ
นี้หรอ
เฮ้ยตรงเนี้ย
I have got my
มือสั่นถือหน่อย
and I hope you understand. Yes, I know you love me, but my demons they have plans. Will you ever leave my side? One way ticket to
ครบยัง
of time. 'Cause with you I will give it all.
เอายัง
อะไร
I can't sing, I can't dance. Everything I touched in the past, they all break in the past, and it won't be the last time. Giving you a hard time, maybe it's just not right. We suffered for days. That time you think to yourself like maybe. That time you thought and there's nothing to say. That time that we thought that the issue was base. Yeah, it's easy and cold. Baby, it's
เอาละครับตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ รูปผ้าใบราคา200 บาทใช่แม่งป้าย120ออกมาแม่ง200สัตว์ <laughs> แล้วมีดาวอะไรบ้าง
มีดาวเนปจูน อันนี้วีนัส
Venus Info
อันนี้ดาวเสาร์นี่ดาวเหี้ยอะไรมึงบอกเขาไปดิ
อันนี้ Death Star Star Wars
อันเนี้ย
อันนี้ดาวโคก
แล้วเนี่ย
อันนี้พระจันทร์ของดาวโคก
แล้วก็มี
ดาวตก แล้วก็มีสร้อย ไม่อันนี้สร้อย อันนี้ปลอกคอ
สัตว์เนี่ยปกติของมึงอะ
ถ้าอยู่ตรงกลางอะ เอาละวับ วับเร็ววับดีดนิ้วดีดนิ้วดีดนิ้ว
ว่าไปไหน หนึ่งสองสาม
ดีดไม่ดังขออีกรอบ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวอดีตรอบเดี๋ยวผมทำเสียงให้
หนึ่งสองสาม
I'm so bad at math. I can't navigate while I'm driving, and sometimes I do pick the wrong path. My fashion, no class. I have no swag, no styling, and I write love songs, and they're not for the mass. Yeah, I do rap a lot, but I'm scared of the stage. I communicate, but we're on the wrong page. Yeah, we go on a date. You're so pretty, you slay. I didn't know how to act, 'cause I feel like I'm aging. We had a plan, I didn't do it. You understand? You wanna dance? I cannot dance, but I'll do it. I hate the phrase, I'm the man. And like, I'm not the man. I cannot keep entertaining my fans. But in my hand, they really wanted to hold you. Won't you please give me your hand?
ดีดไม่ดังขออีกรอบ
Baby.
ฮ่าฮ่าเราวาร์ปมาแล้วโดยที่เสร็จไปครึ่งแล้วไอ้เหี้ยแต่ลืมถ่ายอยู่ที่ไหนครับปื้ม
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือร้านที่ดีมากอ่ะร้านชื่อว่า
โม
Good Mommy
โมอันนี้ไง
Neighborhood
Neighborhood นะซีฟู้ดนะบางหลวง
มึงที่นี่ดีมากอะแบบดีเหี้ยๆแบบดีที่สุดในโลก
ทำมือลอยๆเป็นแบบ location เดี๋ยวกูไปตัดให้
นี่คือปึ้ง มึงมันดีมากแล้วเราได้อยู่ห้องแอร์ด้วย มันก็เลยเย็นมากแล้วมันก็เห็นข้างนอกแบบไม่ต้องหันหน้า
ใช่ ดีสุดคือแอร์และ mood ดี
เข้าไปข้างหลัง หรือว่าข้างๆมันแบบ แต่ตอนเนี้ย น่าจะมีของส่ง เต้นให้ดูหน่อยเพลงนี้
I cannot dance, but I'll do it. I hate the phrase, I'm the man. And like, I'm not the man. I cannot keep entertaining my fans. But in my hand, they really wanted to hold you. Won't you please give me your hand? Baby, I have got my issues and I hope you understand.
นะครับเราประสบปัญหา
Yes, I know you love me, but my demons, they have plans.
ตั้งนะสมมติ
Will you ever leave my side?
ทำไงอะ
One way ticket to the end of time. 'Cause with you I will give it
ข้างบน
อย่างนี้ฝั่งเนี้ยมึงดูเต็มอย่างนี้เลยอะ
all. Baby, I have got my issues and I hope you understand.
สวย มากตรงเนี้ย
Yes, I know you love me, but my demons, they have plans.
สวยจะตกเลย
Will you ever leave my side? One way ticket to the end of time.
สัตว์
'Cause with you I will give it all.
เรามาอยู่ไหนกันแล้ว
เรามาอยู่ที่ Urban Market
เรามาอยู่เกตเวย์นะครับตรงบางโพนั่นโก้จริง
ใช่ไม่ได้อยู่เตาปูนเหรอมึง
ๆอยู่บางโพ เป็นไปอยู่บางโพอ่ะ
รู้ปะ
หืม
ทางบ้านกูเข้าใจว่าเกตเวย์อยู่เตาปูนหมดเลย
คือความจริงมันอยู่เตาปูน แต่แค่เราลงก่อนเราก็เดินมาได้ทริปนี้เราได้อะไรมั้ง
เราได้
ได้สร้อย
สร้อยได้อัลบั้ม ได้รูปภาพ
เราถ่ายอัลบั้มหรือยัง ยังไม่ได้ถ่าย
เอ๊ะ เสร็จแล้วปะ
เสร็จแล้วก็ใส่แล้วก็ไป เดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีขอแดกก่อนทานชั่นไงดีรอบนี้ อยากดีดนิ้วอีกวะ
หนึ่งสองสาม
เอาละครับผมทุกคนนะฮะวันนี้เรามาสรุปยอดกันว่า
นี่โอ้ยมันมุมอันนี้อุบาทเกิน
ทริปการไปบาง หลายบางไอ้นี่บางคลองบาง หลวงเป็นไงบ้างได้นี่ unbox unbox unbox
ซึ่งดาวนี้สวยมากจริงๆ
หนึ่งอันแล้วก็อันนี้ที่ไม่ได้ถ่ายไอ้เหี้ยนั่งทำกันอย่างนาน สรุปแกะไปรอบหนึ่ง เฟี้ยวแล้วก็มีด้านหลังที่สปีดวันทำ
เพราะเหมือน
เพราะเหมือนเขาจะปิดร้าน
นั่นแหละแบบ ให้เด็กเรียนรู้แมลงอ่ะอุกฤษ อุกฤษ น่ารักนะมึงน่ารักนะ
เนี่ยโอ้ยแล้วก็ คอ ได้เป็นคนละอันกัน
เสร็จยังเนี่ยอันเนี้ย
แล้ว <laughs> เอ้ยบอกแล้วไอ้เชี่ยแม่งเสร็จยัง
เสร็จยัง
คือกูดีไซน์ให้มันเป็นอย่างนี้ไงให้มันสีขาวแล้วแบบเหมือนปกติอ่ะเขาทำสุดไง
ปกติเขา
แบบ
ใช่
ปกติมันเป็นบุฟ
ปกติมันเป็นแบบนี้
คือปกติทุกคนคิดว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์คุณก็เลยแบบทำให้สุดอ่ะแต่กูแบบกูดีไซน์อย่างเงี้ยกูชอบอย่างเงี้ย น้อยแต่มากอ่ะป้าตอกสอนมา ถ้ามึงข่าวกู
เพราะว่ามึงไม่ทาครีมกันแดดไง
คาแล้ว
เฮ้ยแม่โทรมา
ปิดคลิปหรือรอ รับแม่ก่อน รับแม่ก่อนแล้วค่อยปิดคลิป ถึงไหนละ อ๋อเมื่อกี้แม่โทรมาเอาละครับวันนี้คลิปนี้ เพิ่งปิดคลิปเร็วปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปว่าอะไรคิดไม่ออก
คิดไม่ออกให้ปิดกล้อง มันจะขึ้นซาวไหมไม่ใช่ปิดหน้า <laughs> สิปิดกล้องแบบพับอะแล้วมันจะขึ้นซาวมา
ถ้ากูตีมึงแบบแล้วเจ็บอะแล้วเหมือนเลือดไหลจะบูปะ
<laughs> หยุดท่ากันปิดคลิปกัน
อ๋อ
ไม่ก็ตบหน้ากูปิดคลิปก็ได้
บ๊ายบาย
Please be mine. When the sun don't shine, you're the midnight light. When the days are cold, you're the greatest fire. When my dreams are gone, you're the lullaby. Mm-hmm. And when I'm dead and gone, you make me feel alive. It's so damn empty without you right next to me. I'm so alone. Sometimes I get helpless and I need you to complete. I'm so in love. In love. Please be mine when sun don't shine. I'll always have you. And fuck any man that would try to come steal you away. Falling down just like I want to. I know that it's over, it's done just by seeing your face. 'Cause I know, 'cause I'll never say goodbye if you're in love as well, then I'm all good.
มีขบวนอีดอก
Please be mine. When my ears don't hear, you're the song I need. When my eyes don't see, you can watch me weep till end of time. If I forgot to remember, there's a place I keep you in my mind, in my mind. As long as I live, life is so damn empty without you right next to me. I'm so alone. Sometimes I get helpless and I need you to complete. I'm so in love, in love. Please be mine when sun don't shine. I'll always have you. And fuck any man that would try to come steal you away. Falling down just like I want to. I know that it's over, it's done just by seeing your face. 'Cause I know, 'cause I'll never say goodbye if you're in love as well, then I'm all good. Please be It's illusion, I always have you. I'm fucking remember we try to steer away, falling down, just like I want to. I know that it's obvious just by seeing your face. 'Cause I know, 'cause I never say goodbye if you're in love as well, then I'm all good.
เป็นโซนของผมนะฮะ